นะครับตอนนี้มาพบกันรอบที่2นะครับรอบนี้ก็เป็นการนะจักรเพิ่นห่อบาทแล้วครับรอบนี้ครับ
เขาไม่ได้มาค่ะเรามาเมื่อ
สำหรับญาติพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ใส่บาตรนะครับเรียนเชิญด้วยนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าจะทำการห่อบาตรแล้วนะครับ
แหวนเนี่ยนี่น้องเลยเธอเบิ้ง
ฮะ วันนี้ขออนุญาตถ่ายรอบที่2นะครับรอบที่2แล้วนะครับตอนนี้เป็นพิธีห่อบาตรไปทางการนะครับเมื่อกี้
นี่แม่นได้นำละนำบาตร
สำหรับเพื่อที่จะไม่ซื้อกับมาเด้อนะครับเด้อมาเด้อพี่น้องครับมาเด้อเพื่อจะมีเงินซื้อกัน
เอาฝาบาตรปิดก้อนรอลูกหลานอยู่เดี๋ยวนี้ เรามาซื้อ
เพื่อนเอ็ดแบบหูดเนาะบัดนี้นะมีคือแต่ก่อนเนาะ
เมื่อระบอกประสานเมื่อ
เลิกซื้อกระดุมมันไม่ฟัง
ใครยังไม่มาก็ให้เวลาอีก2 วินาทีนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าจะปิดแล้วนะครับ
กระดุมมันอยู่ไม่ดี
เพื่อนกระทำพิธีแล้วครับเอาขออนุญาตซูม
มันก็เนี้ยมือเจ้า
ซูมเบิ้งนะครับ
นางมาทอดหมดเวลาแล้ว
สำหรับเพื่อจะเบิ้งผลงานก็จะไปเบิ้ง YouTube ด้วยครับหนุ่มบ้านห้วยภูไทกระป๋องนะครับเพราะว่าหลังจากที่ลงนะครับคอยดูทีหลังนะครับ
ตอนเฮาเขาก็มีเห็นได้
สับเปลือเป็นคนบัด
เป็นหู
สร้างห้องว่าทำแม่นผีนี่ เมื่อเรา
ก็
ผีนี่แล้วมันจะเข็ด
สุดอยู่นี่แล้วเนาะ
มันยังปีนเนี่ย จับเพลงก่อน
เจ้ากับป้าได้เลยจับตัวเลย
เบิ้งดึงไปให้เงินยาว
ยังไงก็อย่าลืมโผล่สายออกมาด้วยนะครับอย่าลืมโผล่สายด้วยนะครับ
มา หุบหุ่นอันนี้
ยกขึ้นเด็กเจ้าจ้ะ
ยกไปทุกวัด
หลายคนที่เว้าได้ก็คือหลายคนก็เคยบวชนะครับเพราะก็เลยเว้าได้จังน้อยนะครับ
มาแบบผงเขาก็เย็ดแบบผง
แต่ว่าผู้เริ่มไม่เคยบวชนี่ก็เพิ่นกระเบื้องอยู่ก็ซื่อนะครับ
ตั้งที่อยู่บาทไม่ยิงก็โห
โอ้มาลั่นบอกไปสิ
มันก็เห็นแบบนี้แล้ว
นี่เอาไฟมากองมันกีดบาทนี่
นั่น เห็นบ่เจ้าจำเพิ่นว่าเอาระบาดน้ำอยู่เพิ่นเอา
มันได้พักทำนั้นละพี่ดามาเลยคิด
นี่ป้าอันนี้เนี่ย
มีจับไว้เงินมันรูด เงินมันรูด
เราเคยอันนั้นอีกนั่นแหละ คือยายที่อยู่ในโซเชียลนี่
คิดไปสองรอบคิดไปมันทุนเลยบัดนี้คิด
นะเขาเน้น
เน้นพลจุกได้บ่บันทึกเจ้ามาวุ่นวายเลยนี่เจ็บเด้อ
นั่น อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นการเว้าโนโฮมูลกันนะครับพี่น้องก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ไม่ต้องถือสานะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการพูดกระเช้าเย้าแย่ระหว่างญาติพี่น้องนะครับ อาจจะใช้คำที่
เขาเมาของเจ้า
อาจจะมีสุภาพนะครับ
ใหญ่เข่งเลยเด้อเพราะว่า เขา
นะ
อันนั้น พันยางหู
พูดเหมือนกับคนผิดกันนะครับที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นการกระสานสามัคคีนะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะครับนี่ครับ
มีแล้วมาเทแล้วเท
มันมีแล้ว
ภาษาดอกไม้ของหมู่บ้านนะครับคือแบบนี้นะครับ
ลงทุน
บ้านอื่นบ้านไก่มาเบิ่งก็อาจจะว่าเพิ่นผิดกันบ่นะครับมีแม่นด้วยครับเด้อไม่ใช่นะครับ
ยังเฮ็ดแล้ว
นะครับเป็นการที่เขาเรียกว่าประสานสามัคคีนะครับ
เอา
ระหว่างญาติพี่น้องนะครับตัวนี้คือความสามัคคีของชุมชนนะครับ
โยมันละตายโยกันนี้ก็ดี
มันทำ
เพิ่นกำลังมัดตีนมันครับตอนนี้ครับมัดตีน โอ้มันย้อนเสียงมันนี่ผมปีนทางมือ
แต่เยอะมันหลุดกับพงบานนี่ยาเลยมัดเขา
มันไม่ได้ออกทางนั้นละ
เลิกลง
นี่ละมาทางลุงนิดนี่ก็ได้ดอก
ง่าย
เนี่ยมันต้องซอดง่าย ติ้งอะมันซอดไม่ได้
เมื่อกี้มันย้อนแสงนะครับผมเปลี่ยนมุมจังน้อยนะครับ
ร้อยแล้วก็ได้เอากัดไก่ก็ได้ตัด นิ้วตึงเลย แต่โม่ของมันผ้า
เอาเจาะ ลุกมันไปที่เจมัน
เบิ่งมันยัง
สิเอาที่นี่
ภาพพ่อเจ
ว่าจะสาวจะสาวจะสาวขอเวลา
เอาได้ยังทันยังทัน
ตอนนี้มีการเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็คือเสื้อบาทนะครับ
มันเลย2 วิแล้ว
เป็นปัจจัยนะครับ อ๋อมันก็มีการยวนกันได้นะครับมีการอนุญาตกันได้เลย2 วิก็ได้นะครับ กาย2 วิไปการอนุญาตนะครับมีอนุญาตนะครับให้ใส่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้รัดให้แน่นนะครับ หลังจากที่มัดทั้งทึงแล้วก็เพิ่นก็มีอนุญาตสำหรับตอนนี้นะครับ หลังจากพรุ่งนี้นะครับที่มีการพิธีบวชที่วัดพระราชศรีมงคลนะครับก็จะมีการออก เขาเรียกว่าออกบิณฑบาตทีหนึ่งก็คือเราสามารถเสื้อปัจจัยในยามได้นะครับอันนี้คือเป็นพิธี ก่อนที่นะครับจะมีการบวชนะครับ
หมดเวลาเลยเด้อบ้านนี้ รับรองผีมีเปิดเธอเด้อ
เพิ่นปิดนะครับปิดไปแล้วเพิ่นเว้านะครับเพิ่นมีเปิดนะครับ
เปิดเธอใหม่แล้ว ผีมาเปิดแล้วผีมาเปิดแล้วมีอยู่ลำดื้อ
เบิ่งเอาแท้มีได้เรียนมีได้เป็นอาจารย์เธอเด้อเฮ็ดเพิ่นก็ดี
เบิ่งเอาบอก
เบิ่งเอา
ความ
เบิ่งอีก เบิ่งก่อนครับ โอ้ยเหนื่อยเขาเล่น
แก่
เล่นเมื่อวันนี้เลย
แก่ดูมัน กับไว้ก่อนเดี๋ยวพับ ถึงตรงนี้ก่อน
เขาเรียกว่าพิธีห่อบาตรนะครับทางภาษาทางการนะครับห่อบาตร
นี้นี่แต่นี้ลองเบิ่งนี่ มันได้พกฝ่าบาทว่าได้ตัวนี้
สายมันละ
ร่อนหิวสายเข่ง หิวสายเข่ง
เข้ามาคือมันเลย
ตั้งเลย
แนวนั้นล่ะจริงห่ออันเฮ้อตาทองพูนน่ะ เอาตีนนี่ไปเด้ออย่างเงี้ย
กินทำเองเด้อไม่ได้กินทำเถอะเด้อ
เจ้านั่นแหละ
มันแปลกๆเลยเนี่ยมันก็เงื่อนมันก็มีเจ้มันมีดา จัดจ่อยเฮาเลย
ทำมาซื้อให้ถึงเอาซื้อแค่มันก็จะเก้า
มีอะไรเรื่องบาทนี่ เจ้าขอมา
อยู่มีตักอยู่ไรอยู่ตักละเม ชี้ซะก่อน
มีตักมาพี่ดา
นี่ติมาแล้ว
แกดูคนนี้เลย
นะครับเนื่องจากมีสามารถพับออกมาได้ครับตอนนี้ครับเพื่อนก็เลยมีการ แก้ผ้านิดหน่อยนะครับแก้ผ้านี่คือแก้เงินมันครับ เพราะว่ามีสามารถที่จะคุมผ้าเข้ามาได้นะครับในการห่อบาตรนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ถ้าแม่นมีเสื้อไทยในเอสแผ่นเดียวเอสง่ายกว่า
นี่เอาที่ได้แล้วกับที่
ทางนี้ก็เป็นเลข
เขาก็มีเมาคือท่านเขามีเมาได้สร้างอีก
อันนี้มันเป็นเสื้อไทยนะหัวไทยนี่ละ สร้างหัวไทยนี่ละ เท่าไทยจะคือ นั่นเองมันก็ละเศร้าเป็นไทย
โดยความจริงก็เคยเห็นคือกันครับเสื้อไทยนะครับ เพราะว่าโบราณที่เอ็ดมาก็มีแม่นไทยนะครับ
ลงไปหลายมาละกาย
โอ้โห
เขาเรารีบนี่ พับกับรีบนั่นนะ มันเป็นนั้นดอก
ใส่
มันเป็นนั้นดอกเรื่องมัน
สายมันเอาขึ้นมา
มันยองก็ไก่ยองแล้วนี่
อ้าว
นี่แหละไก่พี่มาอยู่
เป็น
ความจำ
มีสำนวนที่แปลกๆนะครับ
อย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มองถืออย่างนี้
ฟังไปด้วยครับพี่น้องครับมันยองก็ไก่ยองพะเนาะ โอ้
เดี๋ยวมีคักเขาว่าเฮ้ยเอาการไว้
ไล่ลมก่อนบ่ จำเนี่ย ไล่ลมป่านก่อนบ่ระดับนี่ ระดับน้ำหอม
แสดงว่าคนที่ทำนี่อาจจะยังไม่ถึงนะครับ ค่ายเพิ่นมีฮอดบ่น้องเพิ่นเฮ็ดได้
แก้กับอะไรแก้เผื่อต้นเลย
เอาไม่เท่า
คืออะไรผู้ชำนาญเนี่ย
ไม่เท่ากับอยู่นี่
แต่ส่วนมากคนมีจะฟังความเลย
เจ้าปัจจุบัน
เอาเพื่อเราจะมันจับ
บ่าน้ำ
เจ้าโมให้ยุบเลยอีกยุบนั้น เขายันผิดเจ้า
อันนี้มีการโซเลกันเกิดขึ้นนะครับ ว่าเงื่อนไหนเป็นเงื่อนไหนนะครับ
มันคือหอนอยู่ป่าไหน
บ้าไปตายไปเลยเจ้าจะไปเห็นเพื่อน
เจ้าลักษณะ
ทำเว้าอยู่
ว่าหิวไว้นะว่าหิว
ทำเว้าอยู่ฮะเน่งสายลงมากระเทิงก้นหอยไหว
นี่มันปล่อย
มันปล่อย
แต่เยอะดึงเงินอันนี้มามันติดเจ็บมันย้น
พอแล้วพอแล้วเห็นไหม
อันนี้เราได้พักรอพังมันดี ตะเวนเนี่ยมันดี
นี่มัดนี้ ได้มามัด เอาไฟมาไฟมาเดี๋ยววันนี้จะจัดเอาตัวนั้น
เรียบๆแล้วมันหนายนได้อีกนน่ะ
คุมเฮาหลอกหาหลอกเนี่ย
มันเน้นได้นี่
แต่หน้ามันก็ยังได้เก็บเนาะ
เนื้อหมดหลุมเลย
มันมีไหลเรื่อยไฟ
ไฟมีไหลแต่พามัน
พาน่ะมันละลุลง ไฟน่ะมันมีไหลลงไฟน่ะ
วัดบ้านไม่ได้กินสองเลย
เป็นเบอร์แก่อยู่